โคจิปะทะกับบัวขาว อยากจะรู้ว่า จะฝีมือแค่ไหน โอ้โหลำตัวแล้วขึ้นข้างบน ส่วนโคจินี่ออกเป็นชุดครับ บัวขาว เน้นแบบว่าตั้งการ์ดนะ และโยกหัวแล้วใส่แบบลูกหนัก ส่วนโคจินี่ครับ double แย็บตามด้วย ฮุกสลับแย็บอะ ลำตัว บัวขาว โอ้โห ดึงแล้ว cross โคจิมาเป็นชุดกับสองหมัดสามหมัด ไป ยกถัดไป ยกสองเนี่ย บัวขาวก็เหมือนเดิมครับ เข้ามาแล้วก็กะว่าสักเปรี้ยง สักเปรี้ยงนี่สักเปรี้ยง โอ้โหอย่ามาคัด คำไว้แล้วก็ เดี๋ยวเจ้าโคจินี่จับไป สวนกัน ล่างขึ้นบนทันที โอ้โห มันมาหลายหมัดนะ ผมว่านะ แต่